สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้นะคะเล็กจะมาทำนาย Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า พรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะประทานให้คุณคือเรื่องใดนะคะ ให้ทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้มองที่กองไพ่แล้วนะคะ แล้วระลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ที่คุณศรัทธาที่คุณมีความเชื่อนะคะนะซึ่งอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับตามหลักศาสนาก็ได้นะ อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ แล้วแต่ที่คุณชอบที่คุณศรัทธาได้เลยตามอัธยาศัยนะคะ เสร็จแล้วให้ระลึกนึกถึงนะคะ เรื่องถึงพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานให้กับคุณคือเรื่องอะไร แล้วมองที่กองไพ่นะคะ ซึ่งไพ่ที่วันนี้เล็กจะมาใช้นะ ก็แบ่งออกเป็น4กองดังนี้นะคะ กองที่1ค่ะ กองที่2กองที่3และก็กองที่4ทำสมาธิให้มั่นๆนะคะ ระลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ นะคะ แล้วมองที่กองไพ่เลือกไพ่นะคะ ในกองที่คุณคิดว่าชอบ คิดว่าใช่ คิดว่าปิ๊งที่สุดหรือดึงดูดสายตามากที่สุดนะคะ แล้วมองที่กองไพ่เลยค่ะ เอาละค่ะ คิดว่าทุกคนคงได้เลือกกองไพ่ที่ ถูกต้องที่สุดหรือถูกใจที่สุดแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ด้วยไพ่กองที่1นะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่1ไว้นะคะ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า พรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้กับคุณคือเรื่องใดนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่1มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะ คนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ได้ไพ่8ไม้เท้านะคะ8ดาบค่ะ Chariot 1ไม้เท้า ราชาดาบ และก็อัศวินเหรียญ นะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเริ่มเลยแล้วกันเนาะคนที่เลือกไพ่กองที่1นี้นะคะ พรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้กับคุณนะคะ คือเรื่องของการงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานนะ เป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นพนักงานประจำหรือมีงานอิสระเป็นของตัวเองฟรีแลนซ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคนที่ ว่างงานมานานอยากหางานใหม่มีโอกาสได้งานนะคะ จากหน้าไพ่บ่งบอกว่าคุณนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง โปรเจกต์ใหม่ การขยายตัว การได้งานใหม่ นะคะ พูดง่ายๆก็คือเป็นเรื่องราวของการได้โอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะในเรื่องของการงานแต่คุณก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาทด้วยเช่นกันเพราะอันนี้8ไม้เท้าอันนี้คือ8ดาบมีวิบากอยู่เหมือนกันนะคะ วิธีแก้กรรมนะคะในเรื่องของการงานก็คือการแก้กรรมที่ดีที่สุดคือการแก้ที่พฤติกรรมใบแรกธาตุไฟนะคะเป็นธาตุไฟใช่คุณอาจจะเป็นคนที่กระตือรือร้นนะคะใจร้อนนะคะต้องการจัดการอะไรด้วยความรวดเร็วให้มันเสร็จสมบูรณ์โดยเร็วที่สุดไม่ให้มีงานค้างค้างแต่ความว่ามี8ดาบความหมายก็คืออย่างที่บอกไปเบื้องต้นคือยังคงมีวิบากอยู่นะคะวิธีการแก้วิบากก็คือแก้ที่พฤติกรรมนั่นเองอันได้แก่อะไรก็อย่าใจร้อนนะคะลำดับการงานให้ดีและทำปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอนที่สำคัญต้องอดทนในยามที่คุณกำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบาก8ดาบอันนี้คือการใช้สติอยู่นิ่งๆนะคะไม่ใช่หนีปัญหานะเป็นการใช้สติอยู่นิ่งๆนะคะแม้ว่าภาวะที่คุณเจอในเรื่องการงานจะมีความกดดันอยู่บ้างแต่การใช้สตินิ่งๆอาจจะทำให้คุณรอดพ้นจากอุปสรรคเหล่านี้ไปได้อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดนะคะ8ไม้เท้าและนี่ก็8ดาบเท่ากันเลย นะคะแล้วก็อย่าวู่วามนี่คือสิ่งสำคัญนะคะจากคุณที่เคยใจร้อนก็แก้ที่พฤติกรรมใจเย็นลง จากที่เคยแก้ปัญหาด้วยเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะต้องแก้ปัญหาด้วยการกระทำแทนอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพื่อเป็นการไม่ให้เกิดความประมาทเกิดขึ้นนะคะอย่างที่หน้าไพ่บอกนะคะ8ดาบ8ไม้นะคะก็คืออย่าคิดจะเอาชนะการงานด้วยอารมณ์อย่าคิดเอาชนะการงานด้วยความวู่วามนะคะอะไรที่คุณไม่ชอบรู้สึกว่าฝืนจังเลยที่ต้องทำแบบนั้นแบบนี้นี่แหละค่ะ วิธีการแก้กรรมที่ดีที่สุดคือการที่แก้พฤติกรรมก็อย่าทำอย่างนั้นคุณอาจจะทำอะไรตามอารมณ์ตอนนี้อาจจะต้องตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณเคยทำนะคะแล้วมันจะผ่านไปได้ น้ำขุ่นไว้ข้างใน น้ำใสไว้ข้างนอกพยายามและอดทนต่อไปนะคะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะจากหน้าไพ่ได้บ่งบอกว่าจงพิสูจน์ความสามารถของคุณด้วยการกระทำ นะคะการลงมือทำการแก้ปัญหาด้วยสติปัญญาการแก้ปัญหาทางการทูตหรือทางวาจาจะดีที่สุดข้อแนะนำจากหน้าไพ่นะคะเขาบอกว่า หนึ่งไม้เท้าทุกอย่างคือโอกาส นะคะทุกอย่างคือโอกาสอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาคือความท้าทายความสามารถของคุณ สิ่งที่อยู่ข้างหน้าของคุณนั่นคือความสำเร็จ ยามใดที่คุณท้อรู้สึกแย่นะคะจงระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือที่คุณศรัทธาและหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับองค์กษัตริย์ก็จะช่วยเรื่องในเรื่องของกำลังใจทำให้คุณมีกำลังใจที่ดีในการจัดการงานต่างๆจัดการอุปสรรคต่างๆที่เข้ามานะคะเป็นแรงผลักดันที่ดีเป็นแรงกระตุ้นที่ดีเป็นแรงที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคุณได้ดีเลยนะคะจาก คนที่เลือกไพ่กองที่1ไว้ในหัวข้อที่ว่าพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้นะคะคนที่เลือกไพ่กองที่1นะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะคะที่สำคัญนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะแล้วก็สัปดาห์ต่อๆไปได้นะสำหรับวันนี้นะคะจบลงแล้วนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาต่อกันเลยนะคะกองที่2 Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้กับคุณคือเรื่องใดนะคะ7ถ้วยค่ะ Tower นะคะ แล้วก็ Hermit นะคะอัศวินไม้ อัศวินถ้วยแล้วก็6ไม้เท้านะคะเริ่มกันเลยนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะพรอันใดที่คุณขอไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บางคนอาจจะขอเรื่องของสุขภาพบางคนอาจจะขอเรื่องของความรักการงานหรือการเงินหรือบางคนเป็นเรื่องราวของคำว่า รอคอยอะไรบางอย่างอยู่หรือต้องการความชัดเจนในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่คุณมีโอกาส ได้รับพรนั้นๆนะคะในเรื่องที่คุณติดขัดรอคอยหรือสิ่งใดๆก็ตามคุณมีโอกาสได้พรสิ่งนั้นตามที่คุณปรารถนาไว้เลยนะคะที่สำคัญบางคนนะมีเรื่องของการอธิษฐานไว้ว่าขอพรให้สมหวังในทุกๆเรื่องเลยด้วยนะนี่แอบมีแบบนี้ด้วยนะก็ไม่ผิดนะคะทีนี้หน้าไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณขอไว้นะคะหมายถึงว่าใครที่ขอให้สมหวังในทุกสิ่งอย่างคุณมีโอกาสได้พร นั้นๆตามที่คุณปรารถนาไว้แต่พรใดๆก็ตามที่คุณขอไว้นะคะจะสำเร็จทีละอย่างนะคะจะได้ทีละอย่างนะคะไล่เรียงกันไปช้าบ้างเร็วบ้างอันนี้ว่ากันไปนะคะตามแต้มบุญแต้มบาปนะคะของแต่ละคนนะคะไม่เท่ากันนะคะอ่ะเรามาต่อกันเลย เมื่อตะกี้ได้กล่าวไว้ว่าคุณมีโอกาสได้รับพรตามที่คุณขอไว้ตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้เลยนะคะใครนะคะที่ขอด้านสุขภาพไว้สุขภาพของคุณจากหน้าไพ่บอกว่าคุณจะดีขึ้น จะเจอหมอเก่งๆหมอเฉพาะทางนะคะแต่คุณอาจจะต้องเจอความเจ็บปวดอยู่บ้างเช่นต้องผ่าตัดนะถึงจะหายต้องผ่าตัดนะถึงจะดีขึ้นเป็นต้นนะคะหรืออาจจะต้องมีการเปลี่ยนยาเปลี่ยนหมอเปลี่ยนวิธีการรักษาสักนิดนึงแล้วจะดีขึ้นนะคะ การรักษาจะเป็นไป ตามขั้นตอนตามระบบนะคะส่วนในเรื่องของความรักใครที่แบบขอพรเรื่องความรักไว้นะคะความรักของบางคนอาจจะอยู่ในสถานะที่คลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะจากนี้คุณจะมีความชัดเจนมากขึ้นคุณจะเจอคำตอบว่า คนที่คุณคบอยู่คนที่คุณคุยอยู่คนที่คุณศึกษา หัวจิตหัวใจกันอยู่ศึกษานิสัยใจคอกันอยู่นั้นเป็นอย่างไรจะเป็นไปในทางเพื่อนพี่น้องหรือจะเป็นคู่กันได้นะคะตรงนี้จะมีความชัดเจนมากขึ้น หน้าไพ่ได้บอกอย่างนี้นะคะว่าในเรื่องของความรักถ้าในกรณีที่ว่านะคะในกรณีที่ว่า คนที่คุณคบอยู่เขาอาจจะไม่ใช่ คู่ที่เป็นคู่แท้ของคุณอย่ายึดติดเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะสื่อสารให้กับคุณได้รู้ว่าคนคนนี้เขาเหมาะกับคุณในทางไหน อาจจะเป็นเพื่อนพี่น้องคือทางที่ดีที่สุดแล้วสำหรับคุณนี่คือ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาได้บอกกล่าวมาให้นะคะนะต่อมาใครที่ขอเรื่องการงานนะคะปัญหาเรื่องการงานที่คุณเผชิญอยู่ใดๆก็ตามความคลุมเครือความไม่ชัดเจนคุณจะ เจอหนทางสว่างและจะเจอสิ่งดีๆที่รออยู่นะคะนะส่วนในเรื่องของการเงินมีโอกาสได้เข้ามานะคะแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันไม่ทันคาดคิดก็มีบางคนก็จะได้แบบ เอ้ยตรงนี้ไม่ได้ว่ะทางที่เราคิดว่ามันจะได้อีกทางนึงกลับไม่ได้ว่ะไม่ต้องเสียจิตเสียใจนะคะเดี๋ยวจะมีอีกทางนึงขึ้นมาทดแทนชดเชยเองและที่สำคัญจะมีคนคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งอาจจะเปิดเผยได้บ้างหรือไม่ได้บ้างอันนี้แล้วแต่แต้มบุญแต่ละคนนะคะข้อแนะนำจากหน้าไพ่นะคะในชุดนี้นะเขาบอกว่านี่การที่คุณไม่หยุดนิ่งก็คืออัศวินไม้อัศวินถ้วยนะคะ ข้อแนะนำว่าการที่คุณไม่ได้หยุดนิ่งนะคะและคุณพยายามที่จะมองหาตามหาทั้งความรู้ทั้งความเชื่อต่างๆทั้งความหวังต่างๆที่คุณได้มีอยู่ในใจเนี่ยค่ะจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้บรรลุเป้าหมายนะคะบรรลุผลหรือพอใจในสิ่งที่คุณได้รับแล้วนะคะข้อแนะนำเพิ่มเติมนะคะหน้าไพ่บอกว่ายามใดที่คุณรู้สึกท้อแท้หรือมีปัญหานะคะหนักอกหนักใจนะให้นึกถึงครูบาอาจารย์ นะคะที่คุณได้นับถือศรัทธาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือศรัทธา จะทำให้คุณได้เหมือนมีญาณดลใจอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้เจอได้พบได้เห็นได้เข้าใจในบางเรื่องนะคะอันนี้คือสิ่งที่หน้าไพ่ได้กล่าวเอาไว้นะคะเอาละค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนาย Pick a Card นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้กับคุณนะคะได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะคะที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะขอบคุณและ ที่ติดตามและรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเรามาต่อกันเลยนะคะกับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะมีไพ่ดังนี้ค่ะ อัศวินไม้เท้า ราชาถ้วยนะคะ จัดวางให้ดีเนาะแล้วก็2ถ้วยนะคะ ราชินี เหรียญนะคะแล้วก็ราชินีถ้วย Hermit ค่ะเอาละค่ะคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้กับคุณนั้นคือ ความแคล้วคลาดปลอดภัยความราบรื่นนะคะซึ่งความหมายก็คือไม่ว่าคุณจะเดินทางหรือการติดต่อสื่อสารไปไหนใดๆก็ตาม คุณจะพบความสำเร็จคุณจะพบความราบรื่นคุณจะพบความสุข มีลาภผลนะคะ หน้าไพ่บอกแบบนี้ด้วยนะคะว่าการที่คุณทำอะไรพุ่งตรงไปตามเป้าหมายพุ่งตรงไปข้างหน้านะคะมุ่งมั่นทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถการมองโลกในแง่ดี จิตใจดีทำให้คุณนั้นเป็นที่รัก เป็นที่เอ็นดูเมตตาจากคนรอบข้างคนใกล้ชิดและรวมถึงผู้ใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็นความดีของคุณนะคะ ขอให้คุณรักษาความดี อันนั้นไว้และเมื่อไหร่ที่คุณถึงพร้อมคุณควรจะมีการตอบแทนแบ่งปันต่อยอดความดีของคุณ นะคะเป็นการต่อยอด แต้มบุญต่อยอดความดีความงามให้เจริญงอกงาม ต่อไปอย่างมั่นคงและยั่งยืนที่น่าสนใจนะคะหน้าไพ่บอกแบบนี้นะยามใดที่คุณรู้สึกตื้อๆตะตันอึนๆมึนๆนะคะ ขอให้คุณระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือที่คุณศรัทธานะ คุณจะเจอความมหัศจรรย์หรือความแปลกใจบางอย่างที่เรียกว่าญาณดลใจ ในจุดนั้นจะทำให้คุณผ่านเรื่องยากๆได้จะทำให้คุณ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาอันนั้นมาได้ นะคะบางคนเหมือนกับเจอเรื่องนี้มีปัญหาตรงเรื่องนี้แล้วเผอิญไปเปิดเจอหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งแล้วมัน เก็ตขึ้นมาอันนี้ก็ถือว่าใช่นะคะประหนึ่งเป็นอย่างนั้นนะคะนี่คือการยกตัวอย่างนะข้อแนะนำเพิ่มเติมนะคะที่หน้าไพ่บอกไว้ก็คือ ให้คุณนั้นนะคะลองฝึกฝนการทำสมาธิ นะคะก็คือราชินีเหรียญ ราชินีถ้วยแล้วก็เฮอร์มิตนะคะ3ใบนี้นะคะแนะนำไปในทิศทางเดียวกันเลยว่าให้คุณนั้นฝึกฝนทำสมาธิเพื่อเป็นการพัฒนาจิต นะคะหรือให้คุณลองไปศึกษาเรื่องของการทำสมาธิ สิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นตัวที่ทำให้ คุณนั้นเสริมศักยภาพของตัวเอง เสริม จุด ที่คุณยังพร่องอยู่ นะคะแล้วก็ไปเสริมให้จุดแข็งของคุณนั้นมีความแข็งแรงมากขึ้น นะคะและคุณจะพบความสุข พบสัจธรรมที่เป็นความจริงทั้งทางโลกและทางธรรมความสุขที่ยั่งยืนอยู่ตรงไหนคุณจะพบคำตอบอันนั้นด้วยตัวของคุณเองนะคะ เอาละค่ะจบไปแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ Pick a Card ในหัวข้อพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้นะคะหวังว่าคุณคงจะมีความสุขนะคะเบิกบานกับสิ่งที่ได้ฟังคลิปในวันนี้นะคะก็ จบ นะคะการอ่านไพ่นะคะกองที่3ไว้เพียงเท่านี้นะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะคะที่สำคัญนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะและพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าหรือคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเรามาต่อกันเลยนะคะ Pick a Card คนที่เลือกไพ่กองที่4นะคะพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านประทานให้นะคะพร้อมแล้วเรามาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่4ไว้นะคะ ได้ไพ่7เหรียญค่ะ Justice ค่ะ เด็กถือดาบนะคะแล้วก็10ดาบ10ถ้วยค่ะแล้วก็2ไม้เท้านะคะเอาละค่ะคนที่เลือกไพ่กองที่4นะคะพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านประทานให้ก็คือเรื่องของการเงินนะคะลาภผล ผลประโยชน์ผลตอบแทน ทรัพย์สิน สิ่งต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับการเงินไม่ว่าจะเป็นรวมถึงหนี้สินด้วยเนาะเรื่องหนี้สินและบางคนอาจจะมีเรื่องราวของการฟ้องร้องนะคะ การรอการตัดสินใจเกี่ยวกับการซื้อการขายการทำธุรกรรมโน่นนี่นะคะทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะคะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเงินคุณจะได้รับในสิ่งนั้น ด้านการเงินลาภผลประโยชน์ต่างๆนานาทุกอย่างจะผ่อนคลายจะคลี่คลายและเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะรวมถึงหนี้สินภาระต่างๆด้วยนะคะส่วนใครที่มองหาเรื่องของการลงทุนไว้คุณมีโอกาสได้ลาภผลจากการลงทุนด้วยเช่นกัน นะคะแต่ทุกสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ จะต้องอยู่บนพื้นฐานของคำว่าถูกต้องและต้องถูกใจ อาวุธที่ดีของคุณคือเรื่องของสติปัญญา ทุกๆอย่างที่เข้ามานะคะในเรื่องของการเงินนะขอให้คุณใช้สติในการไตร่ตรองและคุณจะได้รับพรนั้น อะไรที่คุณไม่มั่นใจอะไรที่คุณไม่ถนัด คุณอาจจะต้องมีการศึกษาหาข้อมูลและคุณนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์เกิดลาภผล ได้จริงนะคะอย่างที่หน้าไพ่บอกนะคะอย่างที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านประทานไว้ในกรณีบางคนนะคะเป็นเรื่องราวของการรอการซื้อการขายนะคะที่ดินอสังหาหรือยานพาหนะใดๆก็ตาม จะมีโอกาสได้ข่าวดีนะคะแต่อาจจะติดเรื่องของการต่อรองการเจรจากันบ้างอะไรกันบ้างอันนี้ว่ากันไปนะคะส่วนใครที่ มีเรื่องนะเรื่องของการฟ้องร้องเป็นคดีความอยู่ นะคะไม่ว่าใดๆก็ตาม ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีมีข้อตกลงที่น่ารื่นรมยอมความกันได้นะประนีประนอมกันได้ไอ้ที่ง่ายๆก็คือไอ้ที่หนักๆนะคะจะผ่อนคลายลง ส่วนใครนะคะที่มีทั้งภาระหนี้สินไม่ว่าสถานะของคุณจะเป็นเจ้าหนี้หรือลูกหนี้ก็ตาม จะเบาลง นะคะจะเบาลงนะ และที่สำคัญหน้าไพ่ให้คำแนะนำไว้ด้วยนะว่า ให้คุณระลึกไว้นะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามีทั้งดีและไม่ดีอะเนาะ ที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่น่ารื่นรมเช่นการถูกทำให้เสียความรู้สึกการพลัดพรากการเจ็บปวดต่างๆนานาการหักหลังการถูกโกงบางคนอาจจะเจอแบบนั้นนะ แต่ช่างมันนะคะหน้าไพ่บอกว่าจบให้เริ่มต้นใหม่ เพราะมีสิ่งดีๆที่รออยู่ข้างหน้าเป็น10ถ้วย การจบเรื่องที่ไม่ดีแล้วคุณจะเจอสิ่งใหม่ๆที่น่ารื่นรมรออยู่สองไม้เท้าขอให้คุณนั้นมองและวางแผน และลงมือปฏิบัติแล้วคุณจะได้รับพรนั้นๆความสำเร็จทางการเงินอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะข้อแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องของการทำบุญนะคะเขาแนะนำว่าให้คุณนั้นทำบุญเกี่ยวกับ การปลูกสร้าง การซ่อมแซม การบูรณะ หรือการขาดแคลน ซึ่งเมื่อไหร่ที่คุณถึงพร้อมค่อยไปทำก็ได้นะคะ และจำนวนปัจจัยก็ไม่ต้องเยอะแยะมากมาย นะคะนะอันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงของคุณด้วยเช่นกันนะคะเอาละค่ะจบไปแล้วนะสำหรับการทำนาย Pick a Card นะคะกองที่ 4 พรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานไว้ให้นะคะได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะคะที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะและพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์ต่อๆไปนะคะขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ